มาแต่เช้าเลยทางน้องสาวเนาะเห็นว่าเอื้อยขายได้ทุกวันเลย แบบว่าก็อยากมีรายได้เนาะตัดสินใจมาเปิดบิล ก็คือเปิดบิลขั้นต่ำไปก่อนเนาะอย่างละสิบละสิบอย่างละห้าชุดแล้วก็มีเซรั่มมีสบู่มีกันแดด แล้วก็มีครีมไนทีนเนาะเริ่มต้นการขายบ่อยากให้เอาไปหลายเนาะให้อยากให้เอาไปน้อยๆก่อนเพราะว่าเฮาจะอ่าซ้ำเฮาสิมีลูกค้าซ้ำคนสิเปิดใจซ้ำคนสิฮู้จักเฮาหั้นนะเอาไปเทื่อละน้อยก่อนถ้ามันขายได้แต่ว่าต้องพยายามสู้ได้พยายามสู้หนึ่งกล้าออกมาอัดคลิปสองโพสต์สามเฮ็ดอย่างสม่ำเสมอบ่แม่นโพสต์มื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อแบบเซาเฮ็ดนี่ไปบ่รอดแน่นอน ก็คือเฮ็ดอย่างมันสม่ำเสมอขายบ่ได้ก็ให้โพสต์เพราะว่าทุกโพสต์คิดซะว่ามันคือเงินเนาะเฮาบ่ได้ไปแบกไปหามหนักหนาจังเอามาเงินหะสองล้านนับได้บ่
นับแล้วครบแล้ว
ครบแล้วสองล้านหกแสนสิบสามพันกีบเนาะเรทเงินหกหาหาก็คือแบบว่าเงินขึ้นเด้อพี่น้องป้องปายฝากอุดหนุนแหน่เด้ออ่าปังๆสู้ๆเดี๋ยวสิสอนวิธีการขาย